พี่โอ พี่โอ พี่โอ
อะไร
มานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้
มานอนรอมะยงชิด
ไหนอะมะยงชิด
นั่นไงเต็มเลยเนี่ยรออยู่รอกิน
แล้วได้กินปะ
ก็รออยู่นั่นสิไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่นอนรอก่อน
งั้นลงมารีวิวกันนะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ได้ข่าวว่าแปลงนี้เขาขายถูกนี่
ใช่เขาขายถูกก็เลยรอกินมะยงชิดก่อนแล้วค่อยขายให้ลูกค้าเพราะว่าถ้าเราไม่ได้กินมะยงชิดและขายให้ลูกค้าเนี่ยเราสิขาดทุนลูกค้าได้เปรียบมะยงชิดกำลังออกลูกออกดอกเต็มไปหมดเลยตอนนี้ อยากกินนะตอนนี้มะยงชิดยังไม่สุกเลยมีแต่สีเขียวทั้งนั้นเลยใครได้แปลงนี้ไปคุ้มมากๆเลย ด้านหน้าติดถนนสาธารณะน้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงแล้วและด้านท้ายติดคลองยางมีความยาวถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ ตารางเมตรเลยไปรีวิวดีกว่าที่นี่คือตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเนื้อที่สองไร่ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะซึ่งช่องนี้นะคะเราไม่มีการบวกราคาหรือว่าเทิร์นราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะทุกคนค่ะวันนี้โอจะพามาชมนะคะที่ดินพร้อมสวนที่ดินพร้อมต้นไม้นะตอนนี้โอมาอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ นครนายกมีผลไม้อะไรที่ขึ้นชื่อคะทุกคน ไม่พ้นไม่พลาดที่เป็นมะยงชิดพันทุนเกล้าแน่นอนนะคะและแปลงนี้ทุกคนค่ะเจ้าของขายถูกมากๆเลยนะที่ดินทำเลดีทำเลทองนะคะด้านหน้าติดถนนสาธารณะมีความยาวถึงหกสิบสี่เมตรและความลึกประมาณแปดสิบเมตรบวกลบนิดหน่อยส่วนด้านท้ายทุกคนค่ะตื่นเต้นมากเลยติดคลองหรือว่าลำธารมีความยาว แปดถึงเก้าสิบ เมตรและเป็นที่ดินที่ถมแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยมีมะยงชิดมากกว่าหกสิบต้นและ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 มีต้นไม้อีกต้นหนึ่งนี่เขาเรียกว่าต้นแสงจันทร์แสงเทียนอะไรสักแสงหนึ่งทุกคนค่ะต้นนี้มีมูลค่าเจ้าของบอกว่า สองแสน บาทจริงหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนมาดูกันที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่อยู่ท่ามกลางล้อมไปด้วยสวนทุเรียนของเพื่อนบ้านมันว้าวมันตื่นเต้นมากๆตรงไหนรู้ไหมเป็นพื้นที่ที่ไม่ใหญ่มากใครก็จับต้องได้ทุกคนต้องรีบนะถ้าช้าเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเพราะที่ดินแปลงนี้ สวยเกินราคา หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ ราคาแบบนี้ ตรงนี้มองเห็นวิวเขาเทือกเขาชัดๆเลย มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลัง เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย แต่ถ้าจะติตรงนี้นะ มีอยู่อย่างเดียว มีอยู่อย่างเดียวอะไรรู้ไหม ด้านหน้าเป็นถนนลูกรัง แต่เจ้าของบอกว่ามีโครงการหรือว่ามีแผนการที่อบต.นั้นมีนะคะ ทำถนนเข้ามาผ่านตรงนี้แล้ว ถ้าเมื่อใดที่มีถนนเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้จะไม่ได้ราคาแบบนี้ วันนี้โอขอแนะนำแล้วก็อยากให้ทุกคนมาชมก่อน ที่ดินเป็นสวนมะยงชิดที่มีโอกาสที่ดีอย่างที่โอบอก เจ้าของปลูกมะยงชิดไว้ประมาณมากกว่า หกสิบ ต้น ครึ่งหนึ่งด้านหลังริมน้ำ ส่วนด้านหน้าเราสามารถที่มาปรับเปลี่ยนมาปรับปรุงให้เข้ากับตัวเราเองที่มีความชอบมีความอยาก นั่นก็คือเราอยากจะกินผลไม้อะไรล่ะ ก็มาปลูกเพิ่มเติมได้ หรือว่าเราจะปลูกบ้านก็มีพื้นที่เว้นว่างไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ที่นี่คือตำบลโคกกรวด อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายกนั่นเองนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ๆ ให้ร่มเงานะคะ ให้บรรยากาศเราดีมากๆเลย ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงแล้ว ประปาก็ผ่านตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นประปาหมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ห่างจากถนนทางเข้านะคะ จาก เขาเรียกอะไรนะ ประตูน้ำประมาณห่างกัน สองจุดหก กิโลเมตร จริงๆเข้าได้หลายทางนะ สองจุดหก กิโลเมตร หรือว่าเราจะมาจากทางวัดเหล่าคานะคะ ผ่านซุ้มวัดเหล่าคามาประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร เอาจริงๆแล้วเข้าออกได้หลายเส้นทางมากๆ เราไม่รู้ว่า จี พี เอส เนี่ยจะพาเรามาทางไหนบ้างนะคะ ทุกคนคะ ถ้าเราจะซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งเพื่ออนาคตข้างหน้านะคะ โอแนะนำนะ แนะนำว่าอย่าหาที่มันเพียบพร้อมทุกอย่างเลย ถ้าเราหาที่พร้อมทุกอย่าง โอเค เราอายุมากแล้ว รอไม่ได้แล้ว อันนั้นคือต้องหาพร้อมทุกอย่าง แต่ถ้าผู้ซื้อเนี่ยยังมีอายุขัยเหลืออยู่ อายุขัยเหลืออยู่ เอ๊ะ มันเป็นยังไงเนี่ย แช่งลูกค้าหรือเปล่า ไม่ใช่ ถ้าเราพอมีกำลังจะซื้อให้ลูกหลาน หรือว่าเราจะซื้อเพื่อเก็งกำไร อาจจะรออีกสักปีสองปีตรงนี้ราคาแบบนี้ไม่ได้นะคะ ถามว่าคุณโอรู้แล้วไม่ซื้อเหรอ ก็อาจจะมีซื้อไว้บ้างนิดๆหน่อยๆที่เรามีกำลัง เข้าใจไหม เดี๋ยวมีคนมาแซะโออีกนะคะ ไม่ต้องมาแซะ ไม่ต้องมาบูลลี่กันนะคะ เราเป็นนักขายเราก็ทำหน้าที่ขายบอกถึงข้อเด่นข้อด้อยในพื้นที่ตรงนี้ เท่าที่โอดูนะ พื้นที่ตรงนี้มีข้อเด่นมากกว่า นะคะ ข้อเสีย ข้อเด่นคือข้อเด่นข้อดีนะ ถนนด้านหน้าติดถนนสาธารณะ หกสิบ กว่าเมตร ไฟฟ้าเข้าถึงแล้ว ประปาเข้าถึงแล้ว มีเพื่อนบ้าน ที่ดินไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้ว ปลูกต้นไม้แล้ว ด้านท้ายมีคลองสาธารณประโยชน์ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี มีเพื่อนบ้าน อุ๊ย ข้อดี เจ็ด แปด เก้า ข้อแล้ว ส่วนข้อเสียมีอยู่ข้อเดียว ถนนยังไม่ใช่ถนนคอนกรีตหรือว่าถนนลาดยางแค่นั้นเองนะคะ ถนนนี้ที่เราจะขับรถเข้ามาระยะทางประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองที่เราจะต้องขับแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าไม่ใช่เราอยู่คนเดียวทุกคนในซอยนี้ตั้งแต่โอเดินเข้ามารีวิวมีคนเข้าออกอยู่เยอะมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะกลัวทำไมกับการที่เรามาซื้อที่ดินสักแปลงหนึ่งรออนาคตหรือว่ารอความพัฒนาเข้ามาตรงนี้ถูกไหมคะ ที่ดินตรงนี้พิกัดอยู่ที่ตำบลโคกกรวดนะคะอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเนื้อที่ทั้งหมดเลยตรงนี้สามไร่กับ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ ตารางวานะคะเจ้าของต้องการขายเพียงในราคาที่ถูกเวอร์มากๆเลยตกตารางวาละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเองว้าวถ้าเราจะคิดเป็นไร่ตกเท่าไหร่นะติ๊กตัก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 ไร่ละ เก้าแสน บาทเองค่ะ เก้าแสน บาททุกคนจะได้ที่ดินที่เป็นสวนติดถนนมีความยาวหกสิบกว่าเมตรความลึกประมาณแปดสิบเมตรด้านท้ายติดคลอง แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรมันสุดยอดอะไรขนาดนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะรีบมาดูเหอะรีบมาจองเลยเหมายกแปลงนะคะแปลงนี้ทั้งหมดเลยนะ สองล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองโอ้โห ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะที่จำตัวเลขได้นะคะ เพราะว่าท่องจำแต่ตัวเลขกลัวว่าเดี๋ยวลูกค้าโอ้ เอ๊ะราคาพูดไม่ถูกราคาพูดผิดก็เดี๋ยวโดนลูกค้าตำหนิอีกนะคะตบมือให้ตัวเองเลยทุกคนช่วยกันตบนะคะ ราคา สองล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาททุกคนจะได้ที่ดินผืนนี้ รีบมาดูเวอร์สวยจริงนะคะไม่ได้โกหกเลยนะคะถือว่าเป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆนะคะวิวเขาล้อมสามร้อยหกสิบองศาเพื่อนบ้านถ้าเราจะเอาแบบว่า ชุมชนที่แบบว่ามีร้านค้าสะดวกซื้อมีแบบว่าอาหารตามสั่งมีร้านอาหารมีตลาดก็จะห่างจากตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งกิโลกว่าเองแต่เอาจริงๆก็ด้านหลังเราก็มีรีสอร์ทแล้วก็จะมีถนนอีกเส้นหนึ่งนะอยู่ด้านหลังเราซึ่งก็เป็นอะไรที่มันมีความเจริญอยู่แค่เอื้อมอะแต่ถ้าตรงนี้ใครที่ซื้อแล้วรอได้นะคะเพราะว่าเจ้าของขายแค่ไร่ละ เก้าแสน บาทหาแบบนี้ที่ไหนก็ไม่ได้แล้วนะคะโฉนดคุดแดงด้วยราคานี้เป็นราคาพร้อมโอนพร้อมภาษีพร้อมทุกอย่างเลยและที่สำคัญกระซิบไว้เบาๆนะมาต่อรองกับเจ้าของเผื่อเจ้าของแบบว่าใจอ่อนใจดีคุยแล้วคลิกกันแล้วก็มาต่อรองกันแล้วอาจจะลดให้ก็ได้ลองมาคุยกันก่อนลองมาดูก่อนถ้าชอบถ้าใช่อาจจะเป็นของคุณก็ได้แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมที่ดินสวยๆบรรยากาศยามเย็น ทุ่งหญ้าที่สวยมากเลยดูสิ ไปเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าตามมาค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะที่ดินพร้อมสวนสวนพร้อมที่ดินเอ๊ะมันเป็นยังไงอะที่แน่ๆทุกคนจ๋า ด้านหน้านะติดถนน สาธารณประโยชน์ความยาวประมาณหกสิบสี่เมตรที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะพื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสิบเมตรมองเห็นวิวเขาสามร้อยหกสิบองศาตอนนี้เริ่มจะแบบว่าเย็นแล้วอาจจะมองไม่เห็นนะคะฝุ่นฟ้าอากาศอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เนาะ ดอกหญ้าสวยมากเลยที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่เลย เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ สามไร่กับ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ ตารางวาเองนะคะ ที่ดินสวยๆบรรยากาศดีๆ ราคาถูกๆนะคะ มานำเสนอมาเสิร์ฟถึงหน้าบ้านหน้าห้องนอนในห้องนอนหน้าประตูบ้านแล้วนะคะ นี่รีบมาจับมาจองกันนะ ตรงนี้ถามว่าต้องถมต้องอะไรอีกไหม โอ้ว่าไม่ต้องแล้ว เพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขาก็อยู่กันเท่าๆกับเราเลยนะคะนี่ มีต้นเขาเรียกว่า แสงเทียนแสงจันทร์นี่เลยค่ะ โอ้อาจจะจำไม่ได้นะทุกคน ต้นนี้มีมูลค่าเจ้าของบอกมีคนมาขอซื้อ สองแสน บาทนะคะ แต่ว่าไม่ขายนะคะ เพราะว่าเป็นไม้เก่าแก่โบราณที่เกิดพร้อมๆกับที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เลยปล่อยทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เป็นสิริมงคลให้กับที่ดินแปลงนี้นะคะ เราเข้าออกได้หลายเส้นทางนะ ทุกคนมองเห็นวิวเขาไหม อาจจะเห็นแต่ลางๆเนาะ เพราะว่าเริ่มเย็นแล้วมืดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนจะเป็นแบบนี้นะคะ ขับรถมามีแต่ถนนลาดยางคอนกรีตตลอด จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง กิโลถึง หนึ่งจุดสาม กิโลไม่เกินที่จะเป็นถนนแบบนี้เข้าออกได้หลายเส้นทางนะคะ จี พี เอส อาจจะพาเข้าวัดเข้าอะไรทุกคน ถ้าพามาแล้วทุกคนมาก่อนนะคะ มาก่อน มาตามที่ จี พี เอส พามา แต่เวลาขาออกนะคะ ถ้าโอส่งพิกัดให้แล้ว ทุกคนออกจากที่ดิน ตอนนี้เจ้าของติดป้ายอยู่นะ เพราะว่าสวนไม่มีคนดูแลจริงๆนะคะ ก็เลยต้องติดป้ายนะคะ แล้วก็ใช้ประตูไม้ไผ่แบบบ้านๆนะคะ แบบนี้ ออกจากที่ดินเลี้ยวขวา ตรงอย่างเดียวเลย ทุกคนจะไปโผล่ตรงประตูน้ำห่างกันประมาณ สองจุดหก กิโลเมตรนะคะนี่ ที่ดินมีความยาวติดถนน ประมาณ แปดสิบ ประมาณ หกสิบ หกสิบ กว่าเมตร หกสิบสี่ เมตรนะคะ ถ้าเราจะซื้อกันแค่สองคนเพื่อนฝูงมารวมตัวกัน แล้วก็แบ่งครึ่งอย่างนี้ ถือว่าสุดยอดมากๆเลย ราคาไร่ละ เก้าแสน บาท นี่คือออกไอเดียให้นะ คนละครึ่ง ในราคาทั้งหมดเหมายกแปลง สองล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท หารสองได้เลยนะคะ หารสองก็จะเป็นราคาที่เราซื้อกันสอง อันนี้คือโอออกไอเดียให้เฉยๆนะ จะซื้อไม่ซื้ออันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่ง แต่ส่วนตัวเจ้าของเนี่ยขายราคาเหมายกแปลงอยู่แล้วนะคะ ไร่ละ เก้าแสน บาท หรือว่าตารางวาละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท นี่คือลักษณะพื้นดินด้านหน้า แต่ด้านท้ายต้นไม้เยอะมาก มะยงชิดมีมากกว่า หกสิบ ต้น พร้อมเก็บผลผลิตทุกต้น แต่ที่ไม่พร้อมเพราะว่าเจ้าของไม่ได้ดูแล ก็อาจจะได้ผลผลิตน้อยนะคะ นี่ ต้นไม้ที่มีมูลค่า สองแสน บาท ล้อมไว้อย่างดีนะจ๊ะ มีที่นั่งใต้ต้นนะคะ นี่ ด้านท้ายติดลำธารนะคะ ลำธารหรือว่ามีชื่อว่าคลองยาง ซึ่งคลองนี้มีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะคะ ในสวนเราสามารถดูดน้ำจากคลองใช้ได้ เพราะว่าคลองเป็นสาธารณประโยชน์ แล้วก็มีน้ำประปาหน้าแปลงของเราแล้ว มีไฟฟ้าแล้วนะคะ มีเพื่อนบ้านแล้ว ไม่ต้องกลัวที่นี่ไม่เปลี่ยว ไม่น่ากลัวอย่างแน่นอนนะคะ เนื้อที่ สามไร่กับ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ ตารางวา กำลังพอดีพอดีเลยเอาจริงๆเนาะ ซื้อไว้เถอะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตรงเนี้ยนอกจากเราจะทำเป็นที่พักอาศัย ที่พักตากอากาศบ้านสวนนะคะ เราก็ยังสามารถที่จะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร ในวันข้างหน้า หรือจะซื้อไว้เป็นมรดกตกทอดไว้ให้กับลูกหลาน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีมูลค่าเพิ่มมหาศาลเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ ข้างเคียงกับเราทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่ เป็นสวนทุเรียนที่เขามาปลูกกัน ถามว่าจะดีไหมจะงามไหมเขตนี้คือตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก เขาจะปลูกต้นทุเรียนกันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่ว่างอยู่ตรงนี้ด้านหน้า อีกสักประมาณครึ่งทางละกันครึ่งหนึ่งเนาะหนึ่งไร่กว่าๆปลูกบ้านสวนหนึ่งปลูกทุเรียนอีกสวนหนึ่ง โอ้ว่ามัน work มากๆเลยนะ work เลยแหละโอ้คิดเองนะว่า work ไปเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ด้านท้ายคลองนะคะ แล้วก็จะพาชมเพื่อนบ้านข้างๆตรงนี้ด้วย เราไปชมภายในสวนต้นมะยงชิดกันดีกว่านะคะมะยงชิดทั้งหมดตรงนี้มีอยู่มากกว่า หกสิบ ต้นนะคะ ออกลูกแล้วนะ พร้อมเก็บผลผลิตกินได้เลย ตอนนี้จะเป็นลูกเขียวๆเนาะโอ้ไม่มีลูกสีส้มๆให้ทุกคนดูจากต้นนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ข้างในที่ดินจะสวยและจะว้าวขนาดไหนติดน้ำแล้วมันดูดีไหมไปกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ตรงกลางสวนเลยก็ว่าได้นะคะ เพื่อจะให้ทุกคนนะคะเห็นถึงต้นมะยงชิดแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะไหนๆมาแล้วจะได้ไม่เสียเวลานะคะเผื่อเรื่องชาวบ้านก่อนนะคะ เข้ามากลางสวนแล้วที่นี่วิวเขาสวยมากๆเลยทุกคน ล้อมไปด้วยนะคะ ซ้ายขวาคือเป็นสวนทุเรียนทั้งหมดเลยนะคะ ที่ดินตรงนี้ใครซื้อไว้ไม่ผิดหวังนะคะ ราคาไร่ละ เก้าแสน บาท เฉลี่ยก็ตกตารางวาละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเอง มีต้นมะยงชิดพร้อมเก็บผลผลิต หกสิบ ต้นโดยประมาณนะคะ ที่ดินไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้ว ซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ ซื้อไว้อยู่อาศัยเองก็ได้นะคะ ที่นี่ถือว่าเจ้าของขายถูกเวอร์มากๆเลย ด้านหน้าติดถนนอย่างที่โอพาชมไปและด้านท้ายติดคลองยางมีความยาวถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรเลย ถือว่ายาวมากๆนะคะ ต้นมะยงชิดทั้งหมดตรงนี้เป็นพันธุ์ทูนเกล้าหรือว่าพันธุ์ไข่ไก่นะคะ ผลผลิตนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลไหม ปีนี้เอาจริงๆเจ้าของไม่มีเวลาดูแลเลยขายนะคะ เลยขาย ถ้ามีเวลาดูแลดีๆนะ ปีนึงก็คงจะได้นะคะ หลายตังค์เลย หลายตังค์เลยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ด้านท้ายทุกคน ติดคลอง คลองนี้มีชื่อว่าเป็นคลองยาง ซึ่งเหมือนอารมณ์เป็นลำธาร ฝั่งตรงข้ามไม่แน่ใจว่าเป็นรีสอร์ทไหม เพราะว่ามีหลังเล็กหลังน้อย แค่หน้าบ้านของเนี้ยเพื่อนบ้านตรงเนี้ยเป็นถนนลาดยางนะคะ ส่วนตรงเนี้ยคือบรรยากาศดีมากๆ มองเห็นวิวเขาสวยมากๆ นี่คือคลองนะคะ คลองหรือว่าลำธารนะคะ มีชื่อว่าคลองยางนั่นเอง นี่เลย แปลงไม่ใหญ่มากทุกคน โฉนดคุดแดงเนื้อที่ สาม ไร่กับ เจ็ดสิบห้าจุดสี่ ตารางวา มีต้นไม้เยอะแยะแบบนี้ ราคาเพียงแค่ไร่ละ เก้าแสน บาท หรือว่าตารางวาละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาททุกคนเหมายกแปลง สองล้านแปดแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท มีเพื่อนบ้านน้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงแล้วนะคะนี่ ที่ดินตรงนี้ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ ซื้อวันนี้พร้อมที่จะเข้ามาทำประโยชน์ได้ทันทีเลยนะ รวมถึงตรงนี้นะคะ ซื้อไว้เก็งกำไรเนี่ยเหมาะมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าเราจะซื้อไว้เพื่อจะทำสถานที่ท่องเที่ยวทำฟาร์ม หรือว่าเราจะซื้อเพื่อจะทำสวนเกษตรปลูกต้นไม้ก็เหมาะมากๆ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า ปลูกต้นมะยงชิดไว้แล้ว ไม่ใช่ว่าเต็มพื้นที่นะ ยังมีพื้นที่เหลือไว้ด้านหน้าที่โอภาชมไปประมาณครึ่งหนึ่งพอดีเลย เพราะอะไรรู้ไหม หลายคนมีความต้องการเนี่ยค่ะลำธารมีน้ำไหลตลอดเลย แต่ว่าเราต้องเอาแมคโครนะคะ เข้ามาปรับพัฒนา เราจะได้น้ำใช้ตลอดทั้งปีมีน้ำใช้ตลอด แล้วก็เดินขึ้นลงทำลันทะทำลำธารแล้วก็ทำเป็นทางขึ้นลงของเราที่ดินเราอยู่ตรงนี้นะคะนี่ สวยมากๆนะคะอ่ะอย่างที่โอบอกเนาะมีที่ว่างเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเนี่ยมีความพอดีแล้วก็มีความโดดเด่นตรงนี้คือว่าเราสามารถปลูกสิ่งที่เราอยากได้มาลงเพิ่มเติมบวกกับต้นไม้ผลผลิตที่มีอยู่แล้ว ถือว่ารวมแล้วจะสุดยอดมากๆเลยทุกคนดูสิ โอรอบรรยากาศนี้นะคะ ที่จะพาทุกคนชม เอาจริงๆแล้วทุกคนจ๋าตรงเนี้ยวิวเขาชัดๆเลยเห็นไหม นี่คือเทือกเขาแต่ว่าอาจจะมองไม่เห็นนะผ่านกล้องไม่เป็นไรนะคะทุกคนมีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะดูแลสวนซ้ายขวาซึ่งจะมีคนงานดูแลอยู่นะคะ เนี่ยมองเห็นวิวเขาชัดๆพื้นที่ไม่ต้องทำอะไรแล้วซื้อไว้เก็งกำไรก็เหมาะมากๆเลยราคาไร่หนึ่งตก เก้าแสน บาทรวมทุกอย่างแล้วนะโฉนดคุดแดงสนใจรีบมาดูมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของได้เลยที่นี่นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะการพาชมก็น่าจะประมาณนี้เนาะไม่รู้จะพาชมอะไรมากมายที่ดินของเรามีทั้งที่ดินเปล่าส่วนหนึ่งแล้วก็ต้นไม้ส่วนหนึ่งโอก็พาชมครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะนี่ อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินแปลงนี้หรือว่าสวนมะยงชิดแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ